สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะแน่นอนที่สุดมาเจอผมมันก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ผมมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ เป็นรถกระบะนะฮะรุ่นขวัญใจมหาชนก็ว่าได้นะครับนะหรือว่าเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสาม แล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากนะนะเป็นรถบ้านด้วยนะครับเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับนะครับอันนี้คือนะลูกค้าเอามาขายหน้าร้านนะครับนะปี สองพันสิบสาม สองจุดห้า อี PRERUNNER Smart Cab ค่าตัวนะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะสภาพตัวรถนี่บอกได้เลยว่าแทบไม่มีตำหนิเลยนะเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะได้เป็นสีขาวตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo นะ Intercooler เป็นเทอร์โบแปรผันแล้วนะครับนะเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับนะใครที่หาอยู่นะครับมีคงมีคอกมาให้เรียบร้อยใช้งานต่างจังหวัดนะสบายๆแล้วบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ อึดถึกทนมากนะครับนะในส่วนตัวอารมณ์อะไรต่างๆนะครับ หาซื้อแบบง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัว Vigo Champ นะฮะปี สิบสามคันนี้นะฮะติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะค่าตัว สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนะสนใจนะครับห้ามพลาดเลยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถนะครับว่าเจ้าตัว Vigo Champ คันนี้น่าสนใจไงแต่ก่อนอื่นลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะลูกค้าจะได้ไม่พลาดเดี๋ยวไปดูเลยครับตามมาครับผม มานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเลยนะกับเจ้าตัว Hilux Vigo คันนี้อย่างที่บอกต้นคลิปนะว่าเป็นรถบ้านเข้าใหม่นะฮะสภาพบอกได้เลยว่า นะหายากสภาพแบบนี้นะเดิมๆน็อตหน้าหลังไม่มีขยับแล้วก็เลขไมล์น้อยแบบนี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับอันนี้เป็นรถบ้านนะครับซื้อสดไม่มีแหวกนะฮะสีขาวด้วยมีคงมีคอกมาให้เรียบร้อยนะครับนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะครับได้เป็นตัวเครื่องดีเซล วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ นะฮะเป็นตัว Hilux Vigo Champ นะครับดูไฟหน้านะฮะ ใสๆเลยนะฮะกระจังหน้านะครับก็สไตล์แชมป์แบบนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวนี้จะเป็นตัว E นะตัวรองท็อปนะฮะยังไม่ใช่ท็อปสุดนะเป็นตัวรองท็อปตัวรถคือริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะฮะนะ เส้นสายคมสันลักยงลักยิงไม่มีเลยนะครับคันนี้ นะครับสวยมากสามารถเข้ามาดูหรือว่าโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับคันนี้นะฮะได้เป็นล้อแม็กสีอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะฮะ นะในส่วนตัวยางนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับนะยางจะเป็นยาง Bridgestone นะครับปี ปี สองพันสิบสาม แล้วนะฮะมาตัวรถเลยนะฮะเจ้าของเก่าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับเลขไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับบันไดข้างอลูมิเนียมนะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะดูสี นะครับสายเล็กกระจกด้านหน้ายังเป็นของ Toyota เลยนะฮะกระจกด้านข้างสีโครเมียม มีนะฮะไฟลุงไฟเลี้ยวมาให้นะครับเบ้าเปิดสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะ ดู sealer นะฮะด้านข้าง นะฮะคุณลูกค้าสติกเกอร์เนี่ยจากป้ายแดงอยู่เลยเห็นไหม นะตัวนี้จะเป็นตัว cab เปิดได้นะฮะ Open Cab นะครับ นี่นะครับผม น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ นี่ดูตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับชัดเจนนะครับ นะชัดเจนเลยนะครับผม นะตัวนี้น่าจะมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับนะน่าจะมีเก็บสีบางชิ้นนะฮะ นี่เลยนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับเราติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับภายในจะได้เป็นสีครีมแบบนี้ นะครับเป็นเบาะผ้านะดูเบาะ ดูเบาะเลขไมล์หกหมื่นกว่าโลดูเบาะนะฮะ ดูสภาพเบาะนะครับนะดูหัวเกียร์นะครับ นะดูรายละเอียดภายในเนี่ยนะฮะสะอาดสวยกริบพวงมาลงพวงมาลัยต่างๆนะครับอันนี้คือเดิมๆดูสติกเกอร์เรือนไมล์นะฮะ เนี่ยจากป้ายแดงเลยนะไม่กลมไม่แกะเลยนะครับ นี่นะฮะสวยนะฮะ นะรถคือไมล์น้อยต่างๆเราดูนะครับในส่วน นี่หัวเกียร์พวงมาลัยเรือนไมล์เรือนไมล์ต่างๆนะฮะดูได้นะครับนะอย่างเป็นรถสีขาวเนี่ยนะครับ นะบางชิ้นก็เก็บงานเพราะว่ามันเป็นรถสีขาวบางทีแบบ นะมีรอยลงรอยเหลืองนะฮะแต่ว่าผมการันตีเลยว่ารถของผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะอาจจะมีเก็บสีบางชิ้น นะครับดูแคสซุงแคสซีนะฮะสติกเกอร์ นะครับเดิมๆเห็นไหม ไฟเอ่อ ไฟท้ายนะครับจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นี่เลยด้านท้ายสวยๆ ช่วงล่างนะครับ สวยๆเลยนะฮะ liner นะครับ นี่คือ liner เดิมๆดูนะฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะอันนี้คือเดิมนะครับ นี่คือเดิมนะฮะเห็นไหมนะครับ สวยๆเลยด้านข้างนะครับรถไม่มีชนมาแน่นอนดูหัวน็อต นะครับไม่มีขยับนะ สามห้าเก้าสนใจนะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะฮะอาจจะมีบางคนบอกว่าโห รถปีสิบสอง สิบสามแล้วนะฮะทำไมขายแพงจังนะฮะ ต้องบอกว่านะครับ ผมเป็นรถเต็นท์เนาะนะครับเต็นท์นะครับรถลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะเราปรับสภาพเรานะครับ ทำให้สปงสปาให้หมดถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยตอนออกนะครับนะเลือกทุกอย่างเราเช็คให้หมดนะฮะนะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมนี่เลย นะอันนี้คือข้อดีของรถเต็นท์นะครับนะถ้าลูกค้าไปซื้อรถบ้านเนี่ยนะฮะบางทีแบบสีมีริ้วรอยยางต่างๆเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนให้เลยนะลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองนะครับซื้อรถเต็นท์มีรับประกันหลังการขายนะครับ มีรับประกันหลังการขายมีการดูแลหลังการขายไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับอันนี้คือรถเต็นท์นะฮะอาจจะแพงกว่ารถบ้านหน่อยนะครับ นะอาจจะแพงกว่ารถบ้านหน่อยแต่ซื้อความสบายใจนะลูกค้านะครับซื้อไปเนี่ยสมมติขับไปประมาณ สองสาม วันมีปัญหาเนี่ยเข้ามาหาเราได้นะฮะแต่ถ้าซื้อรถบ้านนะเขาไม่รับผิดชอบเลยนะ ซื้อแล้วซื้อเลยนะครับอ่านี่นะครับบางคนแบบไม่เข้าใจทำไมรถเต็นท์แพงนะครับ นะนี่ดูหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยซอกด้านในนะครับ แก้มเดิมๆนะครับ นะ อ่าคืออยากให้ลูกค้าเข้าใจนะรถมือสองนะครับ รถมือสองจะให้ perfect เหมือนป้ายแดงเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่เรานะครับพยายามนะฮะจะ ทำให้ดีที่สุดนะฮะเท่าที่เราทำได้นะครับนะอันไหนที่เราแบบเก็บงานให้ได้นะครับเปลี่ยนให้ได้เราเปลี่ยนให้นะครับนะเพราะว่านะ เรามีลูกน้องนะครับมีแบบต้นทุนนะครับมีการเก็บงานเก็บนู่นเก็บนี่นะครับทุกอย่างนะครับ ปะปนกันไปแล้วก็เรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ผมว่าไม่แพงกับตัวรถนะฮะสามห้าเก้าลูกค้าสบายใจได้ซื้อไปนะครับมีรับประกันมีอะไรให้นะครับเราดูแลให้ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับถ้าสนใจคันนี้นะฮะโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้นะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ทุกวันเลยนะครับเสรีไทยหกสิบสี่ท้ายซอยนะฮะแคปหน้าจอนี้แล้วก็นะครับโชว์ให้ นะครับฝ่ายขายดูก็ได้นะครับว่าดูมาจากคลิปใครนะครับแต่วันนี้นะครับผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ